อืมเอาเอามามามาอีกเอามาอีกตั่วหนึ่ง
สวัสดีคะ วันนี้แม่มีคนมาเยี่ยมเด็กๆที่บ้านนะคะ น้องพลอยมาเล่นกับน้องๆค่ะ
น่ารัก
อันนี้ทองใคร อันนี้ทองก้อนใช่ไหม ทองก้อนเล่นกับพี่พลอยเหรอลูก ทองก้อนเล่นกับพี่พลอย ติดใจค่ะ พี่พลอยให้ขนมเลียกิน ตอนแรกกลัว กลัวไปมุดอยู่หลังตู้
มุดอยู่หลังตู้
แต่พอพี่เขาให้ขนมกินทีนี้ไม่ห่างเลยค่ะ ไม่ห่างเลย พี่ทองเอกก็เหมือนกัน พี่ทองเอกก็ไม่ห่าง พี่ทองเอกได้กินไหมลูก ฮะ กินขนมไหมเมื่อกี้เนี่ย สุดหล่อของเรา ไม่มีกลัวค่ะ คนนี้ก็เหมือนกัน สาวน้อยถุงทอง รับแขกดีค่ะ ใช่ไหมลูก นอกนั้นกลัวหมดเลย หนีไปอยู่หลังบ้านกันหมดเลย แล้วสาวน้อยของแม่คนนี้ล่ะ หือ แต่งตัว สาวน้อยแต่งตัวเหรอลูก โอ้ย กินขนมเสร็จแล้วแต่งตัว
นี่ไปแอบไปซุ่มอยู่นู่น
ไหนไหน ไม่ออกห่างพี่พลอยเลยเหรอลูก ฮะ
อืมเอากลับบ้าน
ไม่ออกห่างพี่พลอยเลย
เอากลับบ้าน
พี่พลอยบอกว่าจะเอากลับบ้าน จะได้ไหมเนี่ย ฮะ ไปไหม ไปอยู่กับพี่พลอยที่ลาดลีไหมลูก พี่พลอยมาไกลจากลาดลีเลย
ย่ากับรหัส เอากลับเอาตัวนี้
ดูเด็กๆกันนะคะ คึกคักคึกคัก ใครดุน้อง พี่ทองสุกดุน้องทำไมลูก ฮะ พี่ทองสุกดุน้องทำไม ดูค่ะ ดูใครกระโดดสูง ถุงทองกระโดดสูงมากเลย ตะมุตะมิน้อยนี่ ฮะ ไปเล่นสิปะลูกปะ ไปเล่นปะ ไม่มีใครเล่น มีถุงทองเล่นคนเดียว มาทองสุขขอเล่นมั่ง อย่าทะเลาะกันนะลูก เล่นด้วยกันนะ พวกหนูเล่นด้วยกันนะลูก ทองหยอดลูกเล่นดีๆสิลูก หืม นอนเล่นอย่างนั้นเหมือนคนขี้เกียจเลย ดูพี่ถุงทองสินะ โอ้โห กระโดดสูงมากเลย อ่ะ พี่ทองเอกขอมั่ง พี่ทองเอกขอมั่ง พี่พลอยมาหาพาหนูเล่นใช่ไหมลูก อ๋อ มีคนพาเล่น เล่นกับน้องดีๆนะลูกนะ เนี่ยค่ะ ตะมุตะมิ ส่วนที่เหลือกำลังหลับอยู่หลังบ้านกันค่ะเด็ก ไหนไหนทองแท้กับพี่ถุงทอง กระโดดแข่งกันสิลูก ดูสิใครใครจะกระโดดสูง
มาดูถุงอะไร
รื้อกางเกงของแม่ทำไมน่ะ ฮะ รื้อค่ะ เห็นถุงไม่ได้ต้องรื้อ